หวัดดีทุกท่านและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Wasabi Piece สองกันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาลองทำดาบใหม่หรือว่าทำดาบใหม่แบบสดๆให้คุณผู้ชมดูนะฮะมันเป็นดาบใหม่ที่เข้ามาก็คือดาบยูติหรือว่าดาบยูตะนี่เองฮะอ่าดาบยูตะดาบแบบว่าดาบแห่งความรักเดี๋ยวเราไปหากันแบบสดๆดูซิว่ามันหายังไงนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b u Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆทั้งยังมีกด game pass และผมพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟุลคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ขั้นตอนแรกเลยให้เราไปที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกครับผมหรือว่าเกาะที่อยู่ข้างหลังเกาะเห็ดเนี่ยนะ นี่ครับมันจะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมให้เราเดินทางไปที่นั่นนะครับอ่าที่นั่นก็จะมีแร่ให้เราขุดก็คือแร่เพชรนะฮะอ่าเดินทางไปเลยครับ ไป โอเคพอเรามาถึงแล้วเราสังเกตได้เลยว่าตรงกลางเนี่ยมันจะมีก้อนหินสีขาว นี่ฮะมันจะเป็นก้อนหินสีขาวแบบนี้มันจะเป็นถ้ำนะครับให้เราเข้าถ้ำไปเลยครับ แล้วก็ทำการสุ่มเลยครับแร่เพชรนะฮะทำการสุ่มแร่เพชรจนกว่าเราจะได้นะครับซึ่งโอกาสจะอยู่ที่หนึ่งในเก้าหมื่นโหบอกเลยว่ายากไหมก็ถือว่ายากใช้ได้เลยนะก็ เราก็จะได้ตังค์ทีละบาทด้วยนะฮะก็เราก็ทำการสุ่มไปเลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ครับพอเราสุ่มได้แล้วนะสำหรับ diamond เนี่ยหรือว่าแร่เพชรเนี่ยนะมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะให้เราหาแร่เพชรมาครับคุณผู้ชมพอเราได้แร่เพชรเราก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้แล้วให้เราไปที่เกาะอันนั้นครับเกาะฟอเรนติโนที่มันอยู่ข้างเกาะเห็ดเลยนะฮะ ไปนะครับ อ่าแล้วก็ไปตีบอสฟอเรนที่อยู่ตรงนั้นนะครับโอเคทำการเดินทางไปเลยครับเดินทางไปครับเดินทางไป ฮึบฮึบอ่าพอมาถึงแล้วเนี่ยนะ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงบ้านหลังหลังคาสีน้ำเงินนะครับนี่ฮะตรงนี้เลยเราก็ทำการซื้อ orb pink ไปเลยครับ ซื้อกี่ลูกก็ได้นะครับเชิญบอสกี่ตัวก็ได้นะครับตามใจคุณผู้ชมเลยครับนี่ฮะอ่าจะเชิญแบบสิบตัวก็ไม่มีใครว่านะครับนี่เชิญไปเลยครับพอบอสเกิดมาแล้วเราก็ตีบอสนะครับพอตีบอสเสร็จเนี่ยมันจะมีโอกาสได้กล่องแบบนี้ให้เราตีจนกว่าจะได้กล่องแบบนี้นะฮะอ่าโอเคก็พอเราได้มาแล้วเราก็มาที่บริเวณหลังเกาะ หลังเกาะมันจะมีแท่นอัญเชิญสีเขียวเห็นไหมแล้วเราก็ทำการเดินชนได้เลยปุ๊บ ไอ้เกาะนี้มันก็จะปรากฏออกมาครับเนี่ยมันจะอยู่ข้างกันเลยครับพอมันเกิดมาแล้วเนี่ยให้เราแบบทำการมาตรงนี้ มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ฮะมันชื่อว่ามิเนอร์นะครับมิเนอร์นะครับแล้วก็เราก็เอาแร่เพชรนะครับอ่าที่เราได้มานะครับแร่เพชรอันนี้ครับ diamond นะครับอ่าโอเคเราก็ทำการแลกกับเขาครับแล้วก็พอเราแลกเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่มานะ เราจะได้สิ่งนี้มานะครับพอเราได้สิ่งนี้มาแล้วก็กลับไปที่เกาะฟอรินนะครับแล้วก็เราก็สังเกตได้เลยว่ามันจะมีต้นไม้เล็กๆอยู่ตรงขอบมุมนะครับ นี่ขอบมุมนี้มันจะมีน้องผู้หญิงคนนี้นะให้เราทำการเนี่ยเอาเล่ที่เราได้มาหรือว่าสร้อยเนี่ยนะเอาสร้อยมาแลกได้เลยปุ๊บ เราก็จะได้หัวใจมาเลยฮะคุณผู้ชมหลังจากเราได้หัวใจแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยแล้วก็ไปที่เกาะตรงนี้ นี่เกาะที่มันเป็นข้างๆเกาะเสาไอ้ตรงนั้นน่ะมันมันคือเกาะเชงคูดเก่านะให้เราเดินทางไปที่นั่นนะผม อ่าโอเคเดินทางไปที่นั่นนะครับ มันจะมีเกาะบอสใหม่ก็คือตรงนี้เลยนะซึ่งไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้ก็ก็แสดงความดีใจกับผมด้วยแต่ถ้าไม่ได้ผมก็เกลือแล้วแหละนะเอออ่ะโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อด้วย Robux ก็ราคาจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ Robux นะครับโอกาส drop เก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอกาสที่ถือว่าเยอะเลยวิธีเชิญบอสก็คือมาที่ตรงนี้ และเอาหัวใจที่เราได้มานะเอาหัวใจมาครับเกือบ เอามาทำการเดินชนปุ๊บบอสก็จะเกิดมาทันทีครับอ่าหลังจากนี้ให้คุณผู้ชมครับตีบอสเลยฮะ แล้วก็ตีบอสเลย นี่บอสมันจะหัวล้นๆนะครับนะหัวล้นๆแบบแล้วก็เสื้อสีขาวๆนะครับแล้วก็ ตีจนกว่าจะได้นะจนกว่ามันจะตายนี่เลยนะโอเคมันก็น่าจะถึกเอาเรื่องนะครับ มันถึกเอาเรื่องอะไรนะก็ขอขอเวลาตีมันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะนะ นี่ฮะนี่คือหน้าตาบอสนะคุณผู้ชม <laughs> หัวโล้นเชียวโอ้โอเคขออนุญาตตีมันก่อนแล้วกันเอาละครับก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปนานๆเลยนะครับก็บอสแม่งโคตรถึกเลยครับนะเลือดเลือดมันมีเท่าไหร่ละเนี่ยโอ้โหพันห้าร้อยล้านเลยมั้งเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับนี่ก็กดจนมือหงิกเลยครับนะ โอ้โหนี่ฮะกดจนมือหงิกว่าไง จะ drop ให้หรือเปล่า ว่าไงว่าไงนี่ผมก็ใช้ auto click นะครับแล้วก็บวกกับกดด้วยเฮ้ย น่ามัน drop นะฮะอย่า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 ล่วงน้ำเชียวนะ <laughs> โอเคครับก็ได้มาแล้วนะฮะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับว่า ยูตะยูติ user กินเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะหลุดซะก่อนนะ โอเคกินแล้วนี่มันเปลี่ยนเป็นช่องดาบแบบไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ครับ ไอโหมดไอโหมดโทจิจะหายไปนะเออนี่กลายเป็นโหมดลิกะเทนถ้าเกิดว่าเรากดคลิกมันจะเป็นไงเดี๋ยวขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ดูแบบชัดๆนะฮะ โอ้โหใช้เวลานานชี้เป่งเลยครับกว่ามันจะตุยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะนี่มันจะมีแถบลิกากับแถบยูตินะฮะเฮ้ยนี่มัน ลิกิเหรอ <laughs> ลิกิกับยูตินะครับโอเคกดไปนี่เป็นการเสกแบบว่าลิติออกมาลิกินะครับลิกิแล้วก็มีตัวเราแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้เพิ่มเลือดหรือเปล่าน่าจะเพิ่มแค่หนึ่งเลือดนะเนี่ยนะ ไงโอ้ยมันมีหันเองด้วยอ๋อ ถ้าเกิดว่าคอเราหันไปตรงไหนมันก็จะหันตามเราไปด้วยครับนี่เราเดินไปตรงไหนมันก็จะเดินตามเราเลยครับนี่ฮะ เออเหมือนกับรูปปั้นเลยครับเหมือนกับโมเดลเลยอะ <laughs> นะแล้วก็มีช่องตัว Z กับตัว C ก็จะเป็นพลังของลิกินะครับแล้วก็ทางด้านของตัว X กับตัว V ก็จะเป็นของยูติเดี๋ยวลองลองของลิลิกิก่อนแล้วกันลิกิจะเป็นไง ลิกิจะเป็นการยิงบอลนี่ถ้ายิงบอลของลิกินะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ damage เท่าไหร่ damage วิดู damage ไม่ทันเลยครับ โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรอโหนี่ฮะ นี่เป็นการยิง skill แบบนี้นะครับแล้วก็ยิงได้รัวๆเลยนะ ยิงได้แบบรัวๆนะครับแถมมันยังตัดด้วยนะดูดิ เวลาที่มอนตายมันจะตัดนับดูดิโอ้โหโคตรจ้าบเดี๋ยวเรามาดูท่าตัว C ของลิติลิกิกันนะครับลิกินี่ เฮ้ยเป็นการยิงอะไรวะเนี่ยเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ยิงออกไปแบบนี้ เนี่ย ยิงออกไปเป็นเส้นเลยครับนี่สามารถกดได้แบบรัวๆได้เลย นะ damage เท่าไหร่วะเนี่ย damage แรงด้วยนะเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบล้านเหรอ วิผมขอเดานะน่าจะสี่สิบสามล้านนะครับ สี่สิบสามล้านหนึ่ง เท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบสามล้านหนึ่งล้านห้าแสนหรือเปล่าเออ เอ้ยไม่ใช่สี่สิบสามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าห้าร้อยห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก กว่าๆนะ อุ้ยแรงนะแถมแถมยังเท่ด้วย อุ้ยอย่างแรงครับสี่สิบหกล้านนะครับโอ้โหนี่ฮะสี่สิบหกหรือว่าเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบแปดเปล่า สี่สิบสามล้านเออโหนะโอเคแล้วเรามาดูท่าตัว X กับตัว V กันนะครับนะของซึ่งเป็นพลังของยูตินะครับหรือว่ายูตะนี่เอง นี่เป็นการยิงคลื่นเหมือนกันเลยนะเป็นการยิงคลื่นนะครับ ส่วน damage จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิสามล้านสี่ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นโอ้นี่ฮะเป็นการยิงคลื่นนะครับแล้วก็ถ้าตัว V ฮะ เป็นการยิงเส้นเหมือนกันเลยนะ เป็นการยิงเส้นเหมือนกันเลยแต่ว่า damage damage เท่ากันด้วยนะ นี่ เหมือนกันเลยฮะ เหมือนกันเลย ถ้าตัว C กับตัว V นะครับนี่อ่าของยูตินะครับหรือว่ายูตาเนี่ยจะเป็นสีขาวไอ้สีชมพูนะครับส่วนอาลิกะลิกิเว้ยลิกะเออลิกิเออลิกินะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะ โอ้โหพลังแม่งโหดจัดแล้วก็ตัว Z กับตัว X ก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ โอ้โหแต่มันหายากไปหน่อยเนี่ยแถมบอสแม่งยังถึกอีกด้วยฮะแต่ถ้าเกิดได้พลังนี้มาบอสตัวใหม่ก็อาจจะสู้ได้อยู่นะพลังนี้นะเออแต่บอกเลยแม่งบอสโคตรถึกเลยครับบอสถึกจนผมเพลีย <laughs> นะเอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันข้างหน้าแล้ววันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า